อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งก่อนรับ
ผมอาร์ม PIMDF Channel นะครับ พี่แบงค์เขาไม่ว่างนะครับน้องๆเขาติดธุระอยู่นะครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลยครับเซ็งไปนิดนึงครับ
กล้องนึง สำหรับเขา งำมามาครับ
ก็จะมาดูเลยนะครับ นี่ครับ บายสบายครับ ชิวๆครับ เพราะผมไม่ใช่คนขับครับ ผมเลยชิวๆ บีบแกเรียกให้จอดสักหน่อยครับ
เบียดกันด้วย
ครับ เบียดครับทำให้อันนี้มันชนกันนะครับ รอบๆครับ อ่าบีบแกอีกแล้ว มันอยู่ใกล้มากนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออนุญาตด้วยนะครับ โอ้โหเสียงยังดังนะครับน้องๆเสียงเครื่องยังดังนะครับ ดูดิครับ เสียงเครื่องยังดังนะครับ ตอนนี้รถเรากำลังขึ้นคันนานะครับพี่น้อง เสียงโคตรดังนะครับ เอาจบ โอ้ยังดังนะครับยังดัง เราขึ้นสองคันนะครับพี่น้อง มันมีสองคันครับ รถยังสายรถแต่รถสายแรงมากครับ อันนี้คือการลำเลียงนะครับ อันนี้คือการทำงานนะครับ
ถ่ายแนวตั้งไม่แน่นอน แนวตั้งตัดต่อไม่ไม่ไม่ work เลย
แน่นอน สวัสดีครับเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับน้องๆ
หืม
อ่านี่
ตัดเลย
ตัดครับ นี่ครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยดิครับ
ครับ ทำไมครับ โอ้โคตรเหนื่อยนะครับทุกคน ขับก็ไม่เป็นนะครับรถตัดอ้อยขับเป็นแต่รถพ่วงนะครับ วันนี้ก็เป็น หนูทดลองครับ โดนแม่ด่าไปหลายชุดเลยฮะตัดอ้อยไม่เอี่ยมครับ เยี่ยมไหมหนู อย่าบี้ตูดนะครับ อย่าบี้ตูดแล้วผมจอดเหยียบนะครับ
อะไรพูดถึงอะไรเนี่ย
พ่อไหม
อ๋อ
ตะวันไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลัง
งอแงงอแง พอดีเลย
แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้แปดโลวิ่งชั่วโมง
อืม อืม จะลงข้างทางนะครับน้อง หยุดทำไม อืม ตอนนี้แสงครับ
ไหว
รถมารถมา รถมาครับรถมา
ยอดนะครับคน
เชื่อบางนะครับเราก็รอดตายนะครับยังมือดีครับ เออทำไมอันอันนี้ยังขี่ตรงได้อยู่เนาะเพราะว่านะ อย่างเงี้ยยังขี่ตรงได้อยู่มันไม่มีหลุมอะ
ใช่คิดได้
มือห้ามดุกดิกนะครับ
แม้แม้กระทั่งขมิบดากยังไม่ได้นะเดี๋ยวตกถนน ขมิบตูดนี่ตกถนนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อโดนโดนไม่ได้
โอ้ยแค่นี้ หัวเข่ามันก็แทก จอยสติ๊กกุย
ไปเลยนะครับ
ไปเลยเลยไปเลยเลยเออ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  ไปเป็นช้างเผือก สาวสาว
ไม่มีอ่ะ
ดูสาวก่อนมันหลับ
สองคนเลยสองคนเลยสองคนเลย
โอ้ยน้องแป้ง ไม่อวบจังวะกินยาคุม
อยู่ดี
หน้ากลมบ้อง แล้วก่อนชอบกูจัดเลย
ใช่ไหม
เออแต่กูไม่ชอบ
เจ้าของพอไหมเหรอ
ใช่ ถ้ากูเกิดในยุค กระดอมึนน่ะ เรียบร้อยกูไปแล้ว
นั่นแล้วกระดาวมึน
เออ มันจะยุคทำมึนนะเว้ยยุคกระดอมึน ขี้แน่นอน เขาบอกเดินทางสายกลางไหมเหรอ
เนี่ยอยากกินแล้ว
ใช่ไหม เดินแซงนะเว้ยกูปาดนะเว้ย
<laughs> เอาจริงฮะ
ปาดด้วยเนี่ยเนี่ยกูล่อต้นมะรุมเนี่ยหายไปครึ่งต้นเลยเห็นไหม
ใช่ไหม
เห็นกอที่หักไหมน่ะ
ไม่ทำอะไรปาดเลยอะไร
กูไม่ได้พับหางไว้ตรงกลางไงกูง้อหางไว้ข้างๆแล้วกูลากไปเร็วควบ
และแล้วก็ถึงบ้านนะครับ
โอ้โหกว่าจะถึงบ้านได้แม่ยานางเอ้ย
แคบมาครับน้องๆ
นี่รอบพันสองรอบพันแปดจะวิ่งนะ เนี่ย
ฮะ
โอ้ยมันตัด
รถไถเราต้องจอดอยู่นี่เลยไม่ได้ขับไปเลย
ไปเลย
เลยแล้ว
หน้ารอเหลาของกู
สั้น
วัดสั้น
อ้าวว้าว
จอดตั้งไหนอ่ะ
นี่ตรงรถ รถนี่อะไร ว่าสั้น แต่ตรงรถคีบแล้วกันทางซ้ายอ่ะ รถไถเขาจะไปปลูกอ้อยหรือเขาหมดแล้ว พอแล้วบ้างพอแล้วบ้าง รถคันนี้ต้องเอาออกไปพวกนะ
ไอ้โจ้มันลัก ไปตัดมันทับหลังทำไง โอ้โหแค่นี้ก็ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนเราก็ จะไปพักผ่อนนะครับพอดีเป็นเด็ก ฝึกหัดก็โดนแม่ด่าไปเยอะก็เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปตัดอ้อยที่ไหนอีกหรือ เอ้ยไม่ใช่ดิไปตัดที่เดิมครับอาจจะทำคลิปเพิ่มหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ ฝากติดตามรับ ชมด้วยครับ กับ ลูกชาวไร่ อี พี นี้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ